สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ มาอีกแล้วนะคะ วันนี้ พาเอา Top Face ของออร่านะคะ Tomato Strawberry นะคะ Brightening Moisture Gel นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นรสชาติของสี่ชนิดของ fruit นะคะ มี no acids นะคะ มี benzophenone นะคะ miracle oil แล้วก็ artificial coloring นะคะ แล้วก็ benz นะคะ เขาช่วยไอ้ตัวนี้นะคะ มันสามารถใช้ เขาบอกว่าเปลี่ยนผิวหมองคล้ำให้กลับเป็น ผิวกระจ่างใสและนุ่ม ชุ่มชื่นนะคะ ด้วยเจลมะเขือเทศ สตรอเบอรี่ ออร่ากอฟเฟรชนะคะ แล้วก็เนื้อเจล สัมผัสบางเบา ซึมซับเข้าสู่ผิวหนังรวดเร็ว ไม่ทิ้ง ความเหนอะหนะนะคะ ปราศจาก natural oil นะคะ แล้วก็พาราฟินนะคะ สารเร่งสีไม่ใช่นะ ไม่ใช้สารเร่งสีนะคะ ตัวนี้นะคะ ทำให้เราได้มีโอกาสได้ใช้อีกแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี้ใช้สีเขียวนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูหมดแล้วนะคะ สีเขียวตัวนี้นะคะ สามารถเลือกใช้ได้ทั้ง2อย่าง3อย่างมีหลายสีมากเลยนะคะ ไปเลือกดูนะคะที่ร้านนะคะ ซื้อ1อย่างแล้วก็ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยนะ เราถึงเอามาเนาะ มันเป็นของอะโลเวล่าเจลนะคะ ที่ดีที่สุดเลยนะคะ จะเอามาให้ทุกคนดูนะคะว่าใช้ทำยังไงนะคะ จิ้มมันขึ้นมาแบบนี้นะคะ จิ้มมันขึ้นมาก่อนนะ ก็จะเป็นใสๆนะคะ นี่อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่นะ อันเก่าสีเขียวหมดแล้วนะ เห็นไหมคะ แล้วก็เราก็ใช้กับหน้าเรานะคะ ให้มันมีความชุ่มฉ่ำนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะ แล้วเราก็เกลี่ยเบาๆอะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะซึมเข้าหน้าเราโดยที่ไม่เปียกเองนะคะ คนที่มีผิวมันใช้ดีมากเลยนะคะ ก็ผิวแห้งก็ยิ่งใช้ดีใหญ่เลยนะคะ ช่วยอุ้มความ มันก็จะหอมกลิ่นของสตรอเบอรี่ กับมะเขือเทศ หอมๆหวานๆนะคะ หอมหวานๆเหมือนน้ำตาลหอมๆแต่เป็นกลิ่นมะเขือเทศสตรอเบอรี่นะคะ อยากกินเลยนะคะเนี่ย รู้ไหมคะ100 กว่าบาทเองนะ กระปุกใหญ่เท่า ใช้ได้นานมากแล้วก็อย่าลืมนะคะไม่ได้ใช้แค่ที่หน้าอย่างเดียวนะคะเส้นผมก็ใช้ได้นะ ใช้กับเส้นผมนะคะทำให้ผมชุ่มชื่นนะคะใช้กับผิวกายด้วยนะตัวเนี้ย สามารถใช้ให้มันหมดนะคะได้ ดีตลอดเวลาเลยค่ะ แล้วทำให้เส้นผมของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นอย่างดีเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะอันนี้นะ เห็นไหม เราก็ใส่ตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหม มันไม่ได้ทำให้ ผมเรา เกาะจนติดเกินไปนะคะเดี๋ยวพอ มันซึมเข้าใบหน้าเราเสร็จแล้วนะ ก็จะออกมาดูดีมากๆเลยนะคะทุกคน รอแป๊บหนึ่งนะ คนที่กลัวคอยับย่นนะคะใส่ลงไปอีกนะ ป้ายแบบนี้นะคะ ป้ายแบบนี้ เห็นไหม จิ้มลงไป เดี๋ยวมันก็จะแห้งซึมเข้าไปเองค่ะคู่เดียวเองนะคะเร็วมาก แล้วก็จะไม่ติด เลยนะคะ แห้ง เป็นผิวเราไปเลยนะคะไวดีจังเลยค่ะ คนที่มีผิวหน้ามันนะควรใช้ ผิวแห้งก็ควรใช้ค่ะเหมาะเขาจะมีสีให้เลือกนะคะ จะเอากลิ่นแอปเปิล หรือว่ากลิ่นอะโลเวล่า ที่เป็นว่านหางจระเข้ก็ได้ค่ะ ไปเลือกดูเลยนะคะ มันง่ายมากโดยที่เราไม่ต้องไปทำสวนอะไรเลยเขาว่าเขามีสวนทำให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะเรามีหน้าที่ไปซื้อมาใช้นะคะเห็นไหม ผิว พอเจอ คนละเรื่องคนละราวเลยนะคะ จากที่ยังไม่ทันได้ใช้ทีนะคะ เราก็ ตรงนี้ก็ใช้ไปเลยค่ะเห็นไหมคะ สุดยอดมากเลยนะคะพระเจ้าจอร์จมันยอดจริงๆเลยนะคะ เราก็ใส่ลงไปให้มันดูเข้ากับผิวเรานะคะใช้ได้ทั้งผิวกายผิว หน้าผิวเส้นผมก็ใช้ได้นะคะอันนี้มันไม่เหนอะหนะเลยนะคะเดี๋ยวดูแห้งนะคะแป๊บเดียวเองนะคะ แล้วก็เอามาทานี่ก่อนนะเห็นไหม สองรอยก็พอนะคะแล้วก็ปิดฝาไว้ เสร็จแล้วก็คลึงนะคะ ไม่มีหลายยี่ห้อมากค่ะ เราแล้วแต่เราจะเลือกใช้เลยนะคะ แล้วตรงช่วงนี้นะโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ1ชิ้นแถม1ชิ้นที่มันราคาอีกบาทเดียวเองเพิ่มขึ้นมาเนาะ ไปที่วสันต์ก็ได้นะคะ เทสโก้โลตัสก็มีนะคะบิ๊กซีก็มีนะคะ แผนกเครื่องสำอางเนาะ เป็นเจลนะคะ เขาเรียกว่าเจลค่ะ เจล มอยเจอร์ไรเซอร์นะคะ เขาก็จะเติมทุกอย่างทำออกมาแล้วนะคะ เป็น สำหรับเอเชีย เดอร์มาครีมนะคะ ใช้ให้ตัวเราเองอ่ะ มีโอกาสได้ เป็นรสสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นกลิ่นของว่านหางจระเข้นะคะ อันนี้ tomato ที่เราใช้อยู่นี่คือ tomato นะคะ ตัวนี้นะ tomato เห็นไหมคะ สีเหลืองสีเขียวแบบนี้ก็มีแต่อันนี้หมดแล้วนะคะ เหลือหน่อยเดียวเองนะคะ เราก็เอามาใช้ มีความสุขอ่ะ อยากให้ทุกคนได้ใช้นะคะ มันถูกมากด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงเกินไปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่อยากจะเติมครีมวิตามินอ e นะคะ เอาวิตามินอ e ไม่ต้องใส่1ช้อนชาหรอกนะคะ วิตามินอ e 1หยดนะคะ แล้วก็เอามาใส่ที่มือเรานะคะ รวมกับตัวนี้นะคะ แล้วก็ทาหน้าเรานะคะ ทาพร้อมกันก็ได้เนาะ แล้วคนที่อยากจะใช้วิตามินซีให้หน้าขาวไวนะคะ วิตามินซีแบบเม็ดเม็ดนะ ที่มันมีน้ำ oil อยู่ข้างในนะ เอามาใช้กับตัวนี้โอ้ยฮารุฮาลามากเลยค่ะ แล้วจะรู้สึกว่าอู้ยทำไมหน้าฉ่ำดูดี วันแรกๆไม่เป็นไรนะคะ วันสัก7วันให้หลังนะคะ ออกมานี่วิเศษมากๆจริงๆเลยนะคะ เราไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ <laughs> เราเอามาเล่าให้ฟังเฉยๆ เราเป็นคนมันกลายเป็นว่าสิ่งนี้มันเหมาะกับเราไปเลยนะคะ เราก็ชอบอยู่แล้วด้วย เพราะว่าเราจะได้ชะลอผิวที่มันยับมากเกินไปนะคะ เป็นคนแก่เป็นคนชราแล้วนะคะ เราก็อยากจะสร้างให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสได้ ใช้ชีวิต ช่วงบั้นปลายในช่วงจังหวะ ของเราตอนนี้ให้มันมีความสุขกับชีวิตของเรานะคะ <laughs> ลองดูนะคะทุกคนผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ถ้าอยากจะให้หน้าของเราอ่ะ หรือผิวเราเนี่ย ผมเราเส้นผมเราเนี่ยมันชุ่มฉ่ำนะคะ ลองใช้ดูมันไม่ได้มันเปียกๆแล้วมันก็แห้งไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอมันเจอลมนิดเดียวมันก็แห้ง แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างดูสลวยสวยงามมากขึ้นเลยนะคะ ลองทดสอบลองใช้ดูนะคะทุกคน เห็นไหมคะ ของเขาเป็นตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ แล้วเราจะได้ ทำให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตของวันๆของเรานะคะ มันเป็นของง่ายที่เราไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมาย เพียงแต่ซื้อมาลงทุนใช้เวลากับมันหน่อยนะคะ ใช้ไปเหอะ เพราะว่ามันราคาแค่100 กว่าบาทเองนะคะ ดูแล้ว เราไปเลือกซื้อหยิบมา แล้วซื้อมาแล้วก็ต้องใช้นะคะ ไม่ใช่ไม่ต้องออมใช้นะคะ หรือว่าภาษาอีสานก็ต้องย้อมใส่เด้อ ใส่หลายๆ ใส่ปกติเลยเด้อ แล้วใช้ เท่าไหร่ก็ได้ต่อวันนะคะ ตามใจชอบของเราเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นการผลิตมาจากออร์แกนิกธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ทำให้ผิวเรากระจ่างใสเส้นผมนะ บำรุงผมได้ แล้วก็ทาก่อนแต่งหน้าได้นะคะ มาร์กหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็ ใช้กับผิวหน้าที่เราเจอแดดมานะคะ โดนแดดไหม้นะคะ ผิวกายก็ได้นะคะ รวมทั้งที่อะไรที่แดดเผาเราอะนะ เอาใช้กับตัวนี้ได้เลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ใช้ตามกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเราจะเจอกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะคะ ติดตามนะคะว่าใช้อะไรบ้าง